สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ช่องเลขหวยไทยลาวนะคะ วันนี้ก็กลับมาเช่นเดิมนะคะสำหรับการคำนวณตัวเลขของหวยลาวประจำงวดวันที่ 9 นะคะ 9 กรกฎาคม ถูกไหม วันที่ 9 นะคะ เป็นวันพฤหัส สูตรที่นำมาลงในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นสูตรเลขเด่นบนล่าง สูตรนี้นะคะก็เดินดีมาก ใช้ 2 หลักเท่านั้นนะคะ ก็จะมีหลักตามนี้เลยก็คือหลักหมื่นคูณด้วย 5 หลัก 10 คูณด้วย 2 นะคะ เราก็บวกด้วย 6 คงที่ ถ้าจะนับรวมนะคะ จากงวดที่แล้วที่จริงๆสูตรนี้เนี่ยมีลงแถมให้นะคะ แล้วก็ไม่ได้แสดงวิธีการคิดก็เป็นการคิดต่อเนื่องไปเลย แต่ในรอบนี้ก็มีการย้อนคำนวณให้สำหรับใครที่เพิ่งผ่านเข้ามาดูนะคะสำหรับสูตรนี้เลย 11 งวดย้อนหลังนะคะ ก็จะเริ่มตั้งแต่งวดวันที่ 1 มิถุนายนนะคะ สูตรค่อนข้างเดินดีมาก ใช้แค่ 2 หลักเท่านั้นเองนะคะ ตัวเลขไม่มาก แล้วก็เดินต่อเนื่องยาวนานมากนะคะ 11 งวดแล้ว ถ้าเข้าอีกรอบนี้ก็จะเป็นงวดที่ 12 นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูการคำนวณว่าสูตรด้านบนนะคะ หมื่นคูณ 5 กับ 10 คูณ 2 บวก 6 เนี่ย คำนวณออกมาแล้วจะได้ตัวเลขอะไรกันบ้างนะคะ สูตรแรกงวดแรกเลย 1 มิถุนาหลักหมื่นก็คือ 3 นะคะ 3 คูณ 5 ได้ 15 หลัก 10 นะคะ ก็คือเลข 8 8 คูณ 2 ได้ 16 บวกด้วย 6 นะคะ 5 บวกด้วย 6 เท่ากับ 11 11 บวก 6 ได้เท่ากับ 17 ได้เลข 7 มา วันที่ 4 มิถุนา 1617 นะคะ เลข 7 ไปตกที่หลักหน่วย งวดที่ 4 นะคะ 4 มิถุนาหลักหมื่นคือเลข 3 3 คูณ 5 ได้ 15 หลัก 10 คือเลข 1 1 คูณ 2 เป็น 2 นะคะ แล้วก็บวกด้วยเลข 6 ใช้ 5 บวกกับ 2 5 บวก 2 เท่ากับ 7 นะคะ 7 บวกกับ 6 ได้เท่ากับ 13 งวดถัดไปวันที่ 8 มิถุนาออก 0 2 3 2 นะคะ รอบนี้ไปตกที่หลัก 10 รอบนี้เลยนะคะ 8 มิถุนาหลักหมื่นคือเลข 9 9 คูณ 5 เป็น 45 หลัก 10 เป็นเลข 3 นะคะ 3 คูณ 2 เท่ากับ 6 แล้วก็บวกด้วยเลข 6 นะคะ ใช้ 5 บวก 6 ได้เท่ากับ 11 11 บวก 6 ได้เท่ากับ 17 นะคะ คำนวณแล้วรอบนี้เป็นเลขเด่นตัวเดียวคือเลข 7 เพราะฉะนั้นวันที่ 11 ผลที่ออกนะคะก็คือ 7 6 2 3 7 รอบนี้ไปตกที่หลักพันนะคะสำหรับงวดนี้ งวดวันที่ 11 นะคะ ใช้หลักหมื่นก็คือ 5 5 5 เป็น 25 บวกด้วยหลัก 10 นะคะ ก็คือเลข 2 2 คูณ 2 เท่ากับ 4 บวกด้วย 6 นะคะ 5บวก4ได้เท่ากับ9 9บวกกับ6ได้เท่ากับ15 15มิถุนา1 8 5 1รอบนี้ตกที่หลัก10นะคะ งวดวันที่15มิถุนา หลักหมื่นรอบนี้ของเราเป็นเลข9นะคะ95เป็น45หลัก10คือ5 5คูณ2เท่ากับ10บวกด้วย6ใช้5บวก0ได้5นะคะ5บวก6เท่ากับ11 17มิถุนาขยับหน่อย17มิถุนา4 5 1 6นะคะเลข1ตัวนี้ก็ไปตกที่หลัก10จะสังเกตว่ารู้สึกจะค่อนข้างตกที่หลัก10บ่อยนะคะมันเป็นเลขเด่นบนล่างนะคะแต่ว่าไม่ได้เน้นหลักใดหลักหนึ่ง มางวดวันที่17นะคะใช้หลักหมื่นก็คือเลข9 95เป็น45หลัก10คูณ2นะคะ บวกด้วย6 5บวกกับ2ได้เท่ากับ7นะคะ7บวก6เป็น13 18มิถุนา9 3 3 6นะคะรอบนี้เข้าที่หลัก10กับหลักร้อยนะคะเพราะมันเป็นเลขซ้ำกัน18มิถุนายนนะคะหลักหมื่นก็คือเลข5 5 5 25หลัก10คือเลข3คูณ2เท่ากับ6บวกด้วย6 5บวก6ได้11 11บวก6ได้17 22มิถุนายนนะคะ2 7 9 5ไปตกที่หลัก10หลักร้อยนะคะสำหรับงวดนี้22นะคะมิถุนาหลักหมื่นก็คือเลข3 3 5เป็น15หลัก10คือ9 9คูณ2ได้เท่ากับ18บวกด้วย6นะคะ5บวก8ได้13 3บวก6ได้9วันที่25นะคะ9005รอบนี้ไปตกที่หลักพันนะคะ น้อยนะที่จะตกหลักพันนะเพิ่งเจอนะคะ งวดนี้29นะคะหลัก25 25หลักหมื่นคือเลข9นะคะ95เป็น45หลัก10คือ0คูณ2นะคะเป็น0บวกด้วย6 5บวก0ได้5 5บวก6ได้เท่ากับ11วันที่29 4 4 1 3เลข1รอบนี้ไปตกที่หลัก10นะคะ วันที่29หลักหมื่นคือเลข5 5 5 25หลัก10คือเลข1คูณ2เป็น2นะคะแล้วก็บวกด้วย6 5บวก2เท่ากับ7 7บวก6ได้เท่ากับ13นะคะ เดี๋ยวขอต่ออีกกระดาษอีกแผ่นหนึ่ง คำนวณแล้วตัวนี้มันจะได้เป็นเลข3แล้วก็มาดูงวดวันที่2กรกฎาคมนะคะ งวดที่แล้วเราคำนวณได้3 2กรกฎาคมนะคะมันก็ ออกเป็น3220นะคะ ไปตกที่หลักพันนะคะสำหรับรอบนี้ สูตรเป็นเลขหมื่นคูณ5รอบนี้หลักหมื่นก็คือเลข1 1คูณ5เป็น5หลัก10คูณ2นะคะ2คูณ2เท่ากับ4บวกด้วย6 5บวก4ได้เท่ากับ9นะคะ9บวก6ได้เท่ากับ15 6กรกฎานะคะ0059รอบนี้ไปตกที่หลัก10นะคะไปหลัก10อีกแล้ว มางวดวันนี้ที่6นะคะล่าสุดหลักหมื่นก็คือเลข2 2 5เป็น10หลัก10คือ5 5 2เป็น10นะคะบวกด้วย6 0บวก0บวก6เป็นเลข6ในรอบนี้นะคะถ้าตามสูตรนี้ ผลที่คำนวณออกมาได้เลข6ตัวเดียวนะคะเดี๋ยวจะเน้นให้ดูว่า มักจะไปตกเลขไหนหลักไหนนะคะ7เนี่ยไปตกที่หลัก หน่วยนะแล้วพอได้เลข3ไปตกที่หลัก10รอบนี้ได้หลักเลข7นะคะก็ไปที่หลักพัน รอบนี้ได้5มาที่หลัก10อันนี้ได้1รอบนี้ได้1นะคะก็มาที่หลัก10รอบนี้ได้3มาที่10กับ หน่วยนะคะ2หลักเลย งวดต่อมาได้7 7รอบนี้ไปที่หลักร้อย แล้วก็เลขต่อมาคือเลข9นะคะ9รอบนี้ไปที่หลักพัน1 1ตัวนี้นะคะไปที่หลัก10แล้วก็ล่าสุดนะคะไม่ใช่ล่าสุด25มิถุนาเราคำนวณได้29มิถุนาเราคำนวณได้เลข3กระดาษมันมี2แผ่นเนาะสูตรมันยาวนานเกินนะคะพอเลข3รอบนี้มันไปตกที่หลักพันนะคะ รอบนี้คำนวณได้5ไปตกที่หลัก10ถ้าดูจากสถิติย้อนหลังเลยนะคะ ส่วนใหญ่ที่เจอนะคะก็จะ ไปลงที่หลัก ส่วนใหญ่นะหลัก10เป็นหลักนะคะก็มีที่มันกระจาย ไปหลักอื่นบ้างนะคะแต่น้อยส่วนใหญ่ จาก11งวดนะคะเป็นหลัก10ซะ1 2 3 4 5 6 งวดนะคะก็เกินครึ่งไปอยู่ที่หลัก10นะคะ แล้วที่เหลือก็กระจายตัวกันไปเนาะแต่ว่าก็เข้าทั้งหมด4หลักเลย 1,110 หน่วยนะคะประมาณนี้ถ้าใครที่ติดตามสูตรนี้อยู่แล้วก็จะได้เป็นเลขเด็ดนะคะหรือว่าเลขวิ่งเลขตัวเดียวนะคะประจำงวดวันที่9ก็สามารถเอาไว้เป็นแนวทางได้นะคะสำหรับคลิปนี้ สรุปเลขวิ่ง11งวดแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ